สวัสดีครับวันนี้พบกับผมช่างแอปคนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือเครื่องเบนซิน 6.5 ติดปั๊มแรงดันสูงสูงสูง เครื่องตัวนี้เหมาะกับการใช้งานในสวนในไร่หรืองานทั่วไปตามความเหมาะสมของงานนะครับเรามาดูอุปกรณ์ที่แถมมากับเครื่องกันนะครับ 1. สายน้ำดูด 1 เส้นนะครับ 2. สายน้ำวน 1 เส้นนะครับ 3. ถุงอะไหล่ พร้อมกรอง 1 อันครับผม ต่อไปเราไปดูการประกอบกันนะครับผม
Okay.
เครื่องมือที่ใช้วันนี้กุญแจเลื่อน1ตัวนะครับ ขั้นตอนแรก สายน้ำดูด เอามาขั้นตอนแรกครับหยิบสายขึ้นมาด้านที่มีเกลียวนะครับนำกองใส่เข้าไปที่มีเกลียวนี่ครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปอีกหนึ่งหัวนะครับ นำมาใส่ที่เครื่องครับใส่ตรงนี้นะครับเป็นทางน้ำเข้าครับ ขันครับ ใช้กุญแจเลื่อนขันให้แน่นนะครับผม เรียบร้อยหนึ่งสายนะครับต่อไปสายน้ำวนนะครับหนึ่งหัวหัวนี้จะไม่มีเพราะเป็นสายน้ำวนออกนะครับ ใส่ ที่ตัวนี้ครับ ตัวน้ำวนออกนี่นะครับ ไขให้แน่นเหมือนกันครับ เสร็จแล้วนำสายนี้ที่มีกรองนะครับ ใส่ลงไปในถังที่มีน้ำ พร้อมกับสายน้ำวนใส่ไปในถัง ที่มีน้ำเหมือนกันนะครับ ยังไงต่อวะยังไงต่อวะ ต่อไปเรามาดูทางน้ำออกนะครับซึ่งต้องมี ด้ามพ่นยาและสายพ่นยานะครับ ซึ่งบริษัทเราก็มีจัดจำหน่ายนะครับต่อไปเราก็มาดูวิธีการประกอบกันนะครับ หนึ่งหัวนะครับ หมุนเข้าไปทางน้ำออกตัวนี้นะครับซึ่งทางน้ำออกก็จะมี2ทางนะครับสามารถใช้พร้อมกันได้2ทาง ไขให้แน่นนะครับ สายตัวนี้นะครับสามารถต่อได้100 เมตรถึง200 เมตรนะครับ ความยาวตามความเหมาะสมของ ลูกค้าทุกท่านที่นำไปใช้นะครับต่อไปหัว นี้นะครับซึ่งจะมีก๊อกวันวาล์ว1ตัวนะครับนำไปต่อกับด้ามพ่นยานี้นะครับ แบบนี้ครับก๊อกนี่เพื่อไว้ปิดเปิด นะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูวิธีการติดเครื่องกันนะครับผม การติดเครื่องขั้นตอนแรกครับสวิตช์ตัวนี้นะครับ ไปที่ on นะครับผม สวิตช์น้ำมันตัวนี้ครับให้ดันไปที่ตัว on นะครับ ตัวบนนี้จะเป็นโช้คนะครับให้ดันมานะครับทำการสตาร์ทได้เลยครับ พอเครื่องติดแล้วนะครับให้ดันโช้คตัวนี้กลับไปอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็มาทำการเร่งด้วยตัวเร่งตัวนี้ดันขึ้นมาข้างหน้านะครับเครื่องก็จะเร่งตามแรงกำลังอยู่ที่ท่านเร่งนะครับเท่านี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วครับผม ตัวนี้นะครับไว้สำหรับปรับแรงดันนะครับบวกก็คือเพิ่มแรงดันนะครับส่วนลบก็สำหรับไว้ลดแรงดันนะครับ ต่อไปเราไปดูการใช้งานกันนะครับ